โอเคคือคือไฟมันกัน ทับทีไหม
มันบ่ขาดอ่ะ
เย่ ขาดขันนี่ขอไปนี่ ใส่ลูกแห้งๆจัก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 
ไปบ่คอนสวรรค์เมืองไทย แต่ว่าเมืองไทย
ไปเมืองไทยคนนี้
ไปบ่
ไม่ได้
ย่านหยัง ย่านหยัง เนาะ ย่านหยังเมืองไทยเพื่อนกับเฮาเนาะ
จะย่านให้ยัง
ไม่ได้ โทษอะไรนะ
พาไปเที่ยว เห็ดเป็นมัด
อ่า
เออ
เออเออผู้ชายกันเลย เออ อะไรไม่ต้องไปโทไทยนะครับ
มามาสบายดีไอ้
เออสบายดี
โดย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  ถือว่ามื้อนี้ก็
กำลังคั่วไก่
อ้ายแสวงเพิ่นซื้อไก่พี่น้องเอ้ย ซื้อไก่บ่อ้าย
แม่น
ซื้อไก่ผู้สาว ต้มสู่ผู้สาวกินพี่น้องเอ้ย ไก่ผู้ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อนี้ทางอ้าย
เฮ็ดเมนูลาบจืด ลาบไก่
โอ้สิเฮ็ดเฮ็ดเมนูลาบบ่อ้าย
ตอนสวย เฮ็ดเมนูลาบ
โอ้ ไก่ผู้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ให้ใหม่ลูกให้ใหม่
จ้ะตัวแบบนี้
โอ้ตัวบักใหญ่
ไม่ได้ไผ่
ซื้อหลายปานใดอ้าย
ก็ซื้อเป็นแสนปลายกว่าบาทนี่
แสนปลายเนาะ โอ้เป็นตัวละแสนแสนกว่ากว่าพี่น้องเอ้ย
หมาเด้อ
อืม มื้อนี้ก็อยู่ทงไห่ทงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยลมพัด
แต่อยู่ตรงไหนตรงหน้า
ลมพัดวีวีอยู่มื้อนี้ก็ได้
ลมพัดวีวีหนาว
บรรยากาศ
แดด
ยามหนาวๆอยู่เมืองไทยก็หนาวคือกันบ่อย
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันเนาะ โอ
แม่น้
ถ้ามาสมเทียบนี่ อยู่ไสหนาวกว่า
ทางนี้หนาวกว่าลมหอบ
โอ้ยพี่หนาวกว่าเนาะ
ครับ
อื
ลมลมหอบ
ม คั่วไก่คั่วไก่พี่น้องเอ้ย
เมนูเมนูนี่แซ่บกว่าของข้าวต้มไก่เฒ่าแบบนี้มันต้อง ลาบเอา
โอ้ มะกอกเนาะอ้าย ลาบใส่มะกอกเคยใส่บ่มะกอกทางคุณก็
บ่
โอ้ใส่มะนาว
ใส่ผักเน่า
โอ้
ใส่บักกอกก็ดีคือกันเราลาบแล้วเรามาบีบใส่
อืม
ใส่ใส่ต้ม
มีบ่มะกอกนี่เนาะ
อืมบักกอกมันไหม้หมดแล้วบ่ สุกหมดแล้วบ่
จังว่ากะ แถวนี้มันบ่มีปกติเห็นเขาขายในท้องตลาดอยู่มะกอก
ไก่เย็น
ปกติก็ครัวผู้เดียวอยู่บ่แล้วไอ้เนี่ยครัวชูครัวกิน
เฮ็ดตลอด
เฮ็ดตลอดเนาะ หรือว่าซื้อนำอาหารสุกบ่กินหรือแบบใดหรือว่า
บ่บ่ใครซื้อ
โอ้ก็ครัวกินเองที่แหละเนาะ
ควรกินเยอะ
อืม
โอ้น้ำน้ำไหล เดี๋ยว มันต้องเอาน้ำออกเยอะ
เอาอีกวะเดี๋ยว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 ผมถอกให้
ก้มลงมันสิใส่ไฟ
กระเป๋าห้องเอามากระเป๋า
ก็ก็กินแล้วล่ะแม่
บ่ห้องก็ได้
หมา อยู่ที่ได้เลย เมื่อยหักษาไปเขาได้ว่า ไปดีได้
เรื่อยๆแล้ว สำเร็จพี่น้องเอ้ย
เมนูเมนูไก่ นี่มีดบางหน่อยเนาะ
มีแต่ผ้าไอ้
อาทิตย์โตบ่เข้าเลยวะ
ถ้าถ้าถ้าเอาขกมันก่อน
นะ
ถ้าเอาขกมันมาก่อน คั่วไก่คั่วไก่พี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่ทางพุทธนี่ซ้ำนี่นี่ราคาหลายปานใดอะ
อ๋อ มันกิโลละร้อยเนาะ
ฮอดฮอดโอ้ขายเป็นกิโลบ่
อันนี้สองกิโลสิได้อยู่ว่านี่
สอง สองร้อยได้บ่สองร้อยประมาณสองร้อยเนาะ อ่าโดยโดยโดย
ขายเป็นกิโลเลยเขามาซื้อ ไม่มีพวกแก๊สมาบอก ไปแก๊สมา เลยคือเห็ดคือเห็ดไฟเหมือนกัน ทับทีไหม
มันบ่ขาดอ่ะ
เย่ ฮาขันมีดขอมัน ใส่ลูกแห้งๆจัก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 
กับสุปี มีกล้วยเนาะ
กลับพี่พี่กล้วย
แม่นไม่ใช่บ่
บ่บ่มันหวาน หวานมันมันตัวไม่กินครับเลย เดี๋ยวหวานได้หลายอยู่ แกะออกไป
กำลังกำลังพี่น้องกำลังฝดบกบกลวกสุกแล้วก็เอาไปปรุงบัดนี้ สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องเอ้ย พอน้องคนหน้ากำลัง กำลังปรุงบัดนี้
โดยโดยโดย
เครื่องปรุงนี่เพียบพร้อมพี่น้องเอ้ย
สุกแล้วพี่น้องเลยเนาะ
มีแต่รอท่าอ้ายแสวงเพิ่น
นี่
ปรุงบัดนี้เพราะว่า
แม่
อยากอยากอยากชิมสีมือเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝีมือเขาเอง
ความจริงทางพ่อน้องคนหน้าเพิ่นก็เป็นเชฟคือกันแต่ก็ ให้อันอ้ายแสวงเพิ่นเพิ่นอยากอยากอยากโชว์สีมือให้เพิ่นว่าก็เลยให้เพิ่นจัดการมื้อนี้เนาะ
ได้ละก่อน
เป็นยังครับพี่น้อง
คือเฮาครัวเฮาหยังเฮ็ดนำกันแรกมันเลยมีแต่ปรุงนี่แล้วก็
มันเป็นง่ายสิ
ลงมือพร้อมกันบัดนี้เนาะ
เห็นบ่ของ
สุรสบ่สุรสบ่
อืม
อืม
เห็นบ่มันเป็นไงเด้
นี่ยังอันรับได้ไอ้
ฮะ
เกลือ
เกีย
โอเค
อืม
เกีย
พริกเนาะ อืมพ่อพี่น้องเอ้ย
ไผมักเผ็ดมักเผ็ดบ่เจ้า
เซฟ เสียงลายพ่อพี่น้องเอ้ย เซฟเสียงลายเพิ่น
เอ๊ะ พอดีบ่
ย่อมตามในปีวชะตาเฮานี่มื่นบ่ได้แหละ
มักเผ็ดมักเผ็ดพี่น้องเอ้ย
ลมพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือข้าวคั่วเนาะ
ตามไปเข้าครัวพี่น้องเอ้ย
ตามบ้านเขาขัว แค่เขาขัวไปมันก็คู่กันหรอก
นี่ น้ำปลา
ไม่ใช่
ตามมา
อืมหอม
หอม
เครื่องหอม
เยอะ
แม่น
บานนี้พี่น้องเอ้ย
หอมแล้วก็ ผักชีหั่นพ่อพี่น้องไอ้ผักหั่นเนี่ยเนาะ
อืม เด้อมาเด้อมาลองชิมสีมือ
แม่ พี่น้องไอ้ฝีมือ
เซฟ
เชฟ
มาแต่ฝั่งไทยคืออะไร
แต่เชียงรายเลยพ่อพี่น้อง
เชียงรายเชียงราย
ๆเฮ้ยว่าจะใช่
ก็บอก
มามา
ประกอบ
ชื่อเสียงพระน้ำพ่อพี่น้องอ่าสะเวงเนาะหรือว่าพี่สะเวงนั่นเองพี่น้อง
ลองเบิ่งลอง
มาปรุงรส ให้ทางอ่า ทีมงานของเราได้ชิมกันเนาะ
แมน แมน มะกอกมะกอก
กอก ส้มนี่ต้องใส่มะกอก เลือกออกผัดผ่านในนั้นเนาะ
แมน
ผสมแห้ง
เช
นี่นะแม่แกะให้
แค่มานั่งใส่หมากนาวไว้หน่อย
จะกินนะว่า
โอ้ยหอมเลยพี่น้องเอ้ย
หอมหอมหอม
หอมถอยๆแล้วบ่นะ
ให้เราเอาให้
ธรรมชาติดีแม่พี่น้องบรรยากาศเข้ากับอันแบบนี้เลยเนาะ
<laughs>
ปรุงรส
ไม่เอาอ่ะ
แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ฮะ
เฮ็ดแบบบ้านนาบ้านนา
แม่นเลย
จะยำจิ้ม
แบบบ้านนาบ้านเฮา
เชเช เช ไม่เชครับเชเชเช
น้ำลายแตกน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
เฉลยใส่ตัว
ยังอยู่เว้ย
จะไรแซ่บไร
โอ้ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
จะไรแซ่บไร
บ่คือกันบ่กับบ้านเฮาอ่ะ
แม่น
เป็นบ่คือกันบ่
แซ่บเลย เอาบ่ใช่บ่ได้ว่า
นะ
เดี๋ยวมัน
ใส่ลายกับเซฟลาย
เอาชิมบ้าง ชิม
เจ้าได้ชิม
ชิมบ้าง
เขาชิมชิมดังดอกเฮานะ
ซีมากินเลย
ชิมเลยถ้าไม่ผ่านไหนก็ผ่านเลยบ่ยากครับแบบใดเฮาก็กินได้
มันจากจากนั่นเองว่ากินจากบ่ เอาต้องกินเค็มในแบบเค็มบางกันกันน้องกินยาเค็ม
เจ้าได้ชิม
สีเลยพอน้องคนละ
เออ ชิม
เออ
ชิมเขาก็เต็มบ่วงพอแล้ว
อืม
ชิมหน่อย
ได้รสชาติ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเลยเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
บอกได้อยู่บ่
อันนึง
ยา
แม่
หมูเนี่ยจางมาหน่อย มันบ่นัวมันเลยนะจางบ่นัว
เอาพี่ครับ
ขาวเจไหม ขาว
มาไว้
ฮะ
ครับเอ้ย
นี่สั่นแล้ว
เอาพี่ลูก
เอาตักเด้
นั่นน่ะ
เป็นพวงเลย
พอดีผมหล่น
เออ
ท
แปลกน้อยเลยยังเด็ก
ำเอ้ย เบิ่งนะค่ะ
ความแซ่บมันอยู่นี่บ่นี่เนาะ
แล้ว
มาค่ะ
ตัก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 
โอ้โห ตักมันยัง
ยัง
พร้อมพร้อมรับประทานพี่น้องเอ้ย
รับประทาน
พร้อมรับประทานมาเนี่ย มามามาซิมซีมือไอ้ายแสวงนำกันเด้อ พี่น้องเบิดสุขูสุคน
มาแม่เขามา กินน้ำกันเลยมา
มาเมตู้เข้ามากินน้ำกันเลย
เอิ้นลูกสาวจอมมากินน้ำนะกินมารวมกันนั่นเลยมันกุนเลยกุนเคยกัน เดี๋ยวจะหิว นะ
มาเมตู้ มาเข้ามาเข้ามา ลงมือได้ มาเมตู้แล้วจึงเมียด
มามามา
ลงมือก่อน
ลงน้ำนี่เนาะอะไรอะไร
กินข้าวก่อน
โอ้เขาอ่อนดีจัง
นี่ ลูกลงน้ำลงในผุน
ครับ
มันไปกินน้ำดอกอันนั้นนะเอาลูกมัน
มามา
เห็นไหม
ใช่ค่ะสาวคอนสวรรค์ก็มามากิน
โอ้ยกินได้ลูกมันล่ะ
เอ้าลูกก็ลูกแล้วลูกเราก็กินได้อยู่เขา
ลูกมัน
ป้อนเข่าแล้วว่าสึก
ก่อนเลย <laughs> นี่เขาห่อน
เพิ่นมากินน้ำนะ
ย่างลูกมันผุน
มามาเพื่อนพี่น้อง
มาเด้อ
มาใกล้ๆกันอุ้มมันก็ได้ตัว
เอาล่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเด้อ เฮ้ย
กับหลับไก่เด้อ ไก่
โอ้ยคนหัวไว้ดังเลย
โอ้
เออ
ทำไมเต็งเนี่ย
ไม่เป็นไรนะไม่
ดมหุบในเท้าไว้
ครับพี่เจ้า
ฮะ
เขาพี่
มึงเข้าพี่ละ
ตอนนี้มันกว่าคนหัวน่ะบางไหนน่ะนะเอาเจ้าไหมนะ
<laughs>
อืม
เฮ้ย
โอ้
กำลังกำลังแรง
กำลังเหลือ
อีมันชน มันจะกินของมันกินดอก ลูกมันน่ะ
ดูแล้วจะเสีย
ฮะ ยังนะ เอาสี่ตาย ได้ถึงเก้าตาย เฮ้ยเฮ้ย หลังหลังวัว ยังอยู่หลัง หาลูกมัน เจ๊ เบ้อ เฮ้ยเฮ้ยเราก่อนนะ
อืมมันมากินน้ำเลยเนาะ
น้ำเลย
ให้หยวกให้เจ้าบ่
เดี๋ยวโง่ตัวเองแล้วบอก
พวกนี้ก็กินน้ำ
มาแล้ว
ไปได้ไล่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินน้ำมาให้น้ำเอาไผ่เลยเนาะ
นี่น้องชานะ มันน้องเฮ้ มา
อ่า
เฮ้ย
นี่มันหนองสระเจ้าบ่
แต่บกกอกปลาเนี่ยมันหวานบกกอกเนาะ
ชา เอ้ยได้
อืม
เอาไก่แค่บกกอกปลาเนี่ยมันหวานบกกอก
เอ้ยเออเออ
เนาะเขาจิ้มน้ำเสร็จ
เจ้าห้าคุณ ฮะ
เขาจิ้มนะ
เขาเนี่ย เขา
แม่น
เอาฮ้อนบ่
แข็งแม่
เขาห่อนน้ำแผ่นเพนเลย
แข็งกระโหลกเลย
อืม
เอาแข็งบุรีดิ
อันนี้ อันนี้เอ่ออันนี้เย็นอันนี้ฮ้อน
เขาห่อน
แข็งบุรี
เขาห่อน
เนี่ยเอากลางๆอย่างเงี้ย
งัวคนกันเนาะ เฮ้ย
อืม กำลังดื้อเนาะ กำลังวิ่ง
ได้ไหม กำลังหลือเลย หมดคนหรือหมด
อ๋อเงียบแล้วบ่
ฮะอย่าเลย ไว้เถอะ
เอาเอาเอา
มา เฮ้ย เฮ้ย
รถนำเดลายเด้อ
โอกาสดีเนาะคนน้องคนหน้าเนาะ
บรรยากาศ
มีโอกาสดีได้หมดเนี่ย
แม่น ทางโอกาสคนทางโอกาสอากาศธรรมชาติ
ได้กินข้าวห่วมผ้าได้กินปลาห่วมถ้วยได้หมด
ช่วยผมดี
แมนต่อไปก็คือกล้วยห่วมวี
น้ำผม น้ำผมลัง
ว่า
อืม
เพิ่นว่าคันได้กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยแม่นเนื้อคู่แล้วกันเนาะ
อืม มุ่งมั่นปรารถนาแล้ว
เออแม่นอยู่ ใกล้สมหวังแล้วดิ
นั่น
อืม ถ้าอย่างนั้น
เฮ้ย ตอนยัง
เห็นไหม เขาเด้อเขาเด้อ
เด้อบ่เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เออ
ลาบไก่แซ่บอีกแล้ว
เขาเขาลูกอะไรเด้อสามัคคีเด้อ สามัคคีเพเด้อ เฮ้ย
แซ่บขังอ่ะ
ไปบ่คอนสวรรค์เมืองไทย
อืม
ไปบ่เมืองไทย
ไปเมืองไทยกันเนี่ย
ไหนบ่
ไม่ได้
ไม่ได้
ย่านหยังย่านหยัง เนาะย่านหยังเมืองไทยเพื่อนกับเฮาละ
ไปญาติให้ยัง
ไม่ได้ เท่แบบนี้นะ
พาไปเที่ยว
อืม
พาไปเที่ยวสิย่านเนาะ
อืม
ย่านหยังคนคือกันนั่น
เอาไปก็ไป แล้วก็แม่
ก็แม่
แม่ไปนำ
อืม แม่นว่าบ่เคยไปเคยไปบ่ล่ะ เคยไปบ่เหมือนกัน
บอก
แม่นความลาวน่ะเนาะ
บ่เคยไป
นั่นแหละบัดนี้บัดนี้ก็สิชวน
แม่นความอยู่ดอกย่าน
บ่เคยไปเที่ยวใช้
ไป
บ่เคยเนาะ
ไปเที่ยว
มันเคยกันได้เคยแล้วโอ้
อืม เนี่ยจะไปอยู่เรื่อยเด้
ไปเที่ยวได้นี่
ไปเที่ยวมันม่วนเด้
ผู้เคยแล้วก็ซ้ำไปนะผู้เคยแล้ว
แม่นะ
ไปเที่ยวมันม่วนเด้ บ่คืออยู่ไร่อยู่นาเขาเด้
ไปใช้ไปไปที่โน่นเนี่ยมันไป
ไปแต่เชโน่นี่เนาะ
ไปที่โน่นไปตะวันก็ไปกับอ้ายเลยเดียวไป มันจะเลือดไปเลย
จะหน่อยเคยไปไทยแล้วจะหน่อย
แม่นแล้ว
เนาะอ้าย
เลือด
ไปกับคุณเคยอยู่ไปเลยล่ะว่า
เออดุ
อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเรียกว่า คือทางอ้ายเพิ่นมาเที่ยวมาหลิ้นแล้วก็เลยทาง สาวโสดเฮาก็เลย คั่วไก่สู่กินพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ได้คั่วไก่กินข้าวกินปลา อาหารแล้วที่เฮียบห้อยก็ตกอยู่ประมาณจัก บ่ายสองโมงเพื่อไปตอนนี้ก็ได้เนาะ กสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบอกขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุคูสุคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขออวยพรใส่ให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดสุคูสุนสุคน ฉะนั้นขอกล่าวคำว่าสบายดี